พั้นช์วรกาญจน์รับห่างสามีแล้วแยกกันอยู่ มีปัญหากันมานาน แต่งงานใช้ชีวิตคู่กับสามีมาสี่ปีแล้วสำหรับนักร้องสาวพั้นช์วรกาญจน์ก็ยังไร้วี่แววที่จะมีทายาทสักที โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ มีโอกาสเจอนักร้องสาวมาร่วมงานแถลงข่าวที่ตลาดนัดดาราเทศกาลของขวัญเพื่อสุขภาพ ณ ลานรอยัลพาร์คพลาซ่าชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์ค เลยได้สอบถามอัปเดตชีวิตคู่ รวมทั้ง plan การมีลูกว่ายังมีความหวังอยู่ไหมซึ่งพั้นช์ได้เผยด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่าตอนนี้ตนไม่พร้อมที่จะมีลูกแล้ว เนื่องจากห่างจากสามีมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว โดยเผยมีปัญหาสะสมกันมานานทำให้แยกบ้านกันอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าเลิก ส่วนเรื่องมีลูกก็คงต้องพับไปเลย ไม่อยากคาดหวังแล้ว ไม่อยากมีแล้วส่วนโอกาสจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมนั้น สาวพั้นช์ก็บอกว่าให้เวลาในอนาคตเป็นตัวตัดสินดีกว่า ถ้ายังไม่มีอะไรดีขึ้นก็ค่อยว่ากัน พั้นช์วรกาญจน์กล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ